สวัสดีครับสำหรับคืนนี้เอ่อเราจะมาคุยกันสบายๆนะครับ หาอะไรที่ทำให้ใจสงบสบายก่อนนอนกัน เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากข้อเขียนเรื่อง วางใจในกฎแห่งกรรม นอนหลับอย่างศานตินะครับ
ค่ะ เป็นข้อเขียนที่ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยคลายข้อสงสัยหรือความว้าวุ่นที่ชอบผุดขึ้นมาตอนกลางคืนได้ดีเลย
ใช่เลยครับ พวกคำถามที่ว่า เอ๊ะทำไมเราเจอแต่เรื่องยากจัง หรือเออทำไมบางคนทำไม่ดีแต่ดูชีวิตดีดีอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะ เป้าหมายคืออยากให้เราเข้าใจกลไกธรรมชาติข้อนี้มากขึ้น จะได้แบบวางใจแล้วก็พักผ่อนได้เต็มที่จริง
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กฎแห่งกรรมเนี่ยจริง ๆ แล้วข้อเขียนนี้เขาอธิบายว่ามันไม่ใช่เรื่องลึกลับน่ากลัวอะไรเลยนะ
ๆ อืม ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นกฎธรรมชาติมากๆ คือเรื่องของเหตุกับผลนะครับ กรรมถ้าจะแปลตรงๆ ก็คือการกระทำที่มันมีเจตนาอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ เจตนานี่สำคัญ
ครับผม เหมือนที่เขาชอบเปรียบเปรยว่าหว่านพืชแบบไหนก็ได้ผลแบบนั้นนะครับ หว่านเมล็ดมะม่วงจะให้ได้ทุเรียนมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ
เนาะชัดเจนเลยค่ะ
การทำดีไม่ว่าจะทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ก็เหมือนเราหว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆ ไว้ รอวันมันก็ให้ผลดี
ส่วนการทำไม่ดีก็ตรงกันข้าม คือหว่านเมล็ดไม่ดี รอรับผลที่ไม่ดีไป
การเข้าใจหลักง่ายๆ แค่นี้ ข้อเขียนเขาบอกว่า มันช่วยให้ใจเรานิ่งขึ้นนะ คือเชื่อว่า เออ โลกนี้มันไม่ได้เป็นไปแบบสุ่มๆ ไม่มีเหตุผล
ใช่ค่ะ แล้วข้อเขียนนี้เขายังขยายความในจุดที่เอ่อคนมักจะสับสน หรือทำให้ไม่สบายใจด้วยนะคะ มีหรือ สาม ประเด็นหลักๆ เลยที่จะช่วยให้เราวางใจได้ง่ายขึ้น
อ๋อ มีอะไรบ้างครับ น่าสนใจ
ประเด็นแรกเลยที่คนติดใจกันเยอะคือเรื่องเวลาค่ะ หรือที่ข้อเขียนเขาใช้คำว่า ปัจจัยแห่งกาลและเวลานะคะ
เวลา หมายถึงว่าทำดีทำไมไม่ได้ดีสักทีอะไรแบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือเห็นคนทำไม่ดีทำไมยังดูสุขสบายอยู่เลย ตรงนี้ข้อเขียนเขาเปรียบเทียบได้ดีมาก ว่ากรรมบางอย่างมันให้ผลเร็ว เหมือนเรากัดพริกเข้าไปปุ๊บก็เผ็ดปั๊บ
อืม เห็นภาพเลย
แต่กรรมบางอย่างมันเหมือนเราปลูกไม้ยืนต้นนะคะ พวกไม้ขนใหญ่ ๆ ต้องใช้เวลาหลายปีเลยกว่าจะเริ่มให้ดอกออกผล
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ย มันก็เหมือนเป็นผลรวมๆกันมาทั้งจากอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ กรรมดีที่เราทำวันนี้มันก็กำลังค่อยๆ สะสมพลัง รอเวลาส่งผลของมันอยู่ ส่วนกรรมไม่ดีในอดีตที่อาจจะกำลังส่งผลอยู่ตอนนี้ พอเราทำดีไปเรื่อยๆ ผลร้ายมันก็จะค่อยๆ เบาลงหมดกำลังไปเอง
แล้วคนที่ดูสบายทั้งที่ทำไม่ดีล่ะครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะบุญเก่าที่เขาเคยทำไว้มันยังส่งผลอยู่ค่ะ แต่ว่ากรรมไม่ดีที่เขาทำใหม่ตอนนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันก็รอจังหวะส่งผลของมันเหมือนกัน การเข้าใจเรื่องเวลาเรื่องจังหวะเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเขียนเขาเน้นว่ามันช่วยคลายความร้อนรนในใจเราได้เยอะเลย ว่าอ๋อ ทุกอย่างมันมีกระบวนการของมันนะ
ครับ ครับ เข้าใจแล้วครับ มันต้องใช้เวลาของมันเองเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องการปลดเปลื้องภาระแห่งการตัดสิน
การตัดสิน
ค่ะ คือพอเราเริ่มเชื่อมั่นในกลไกของกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งแบกความโกรธความแค้น หรือคอยไปตัดสินว่า เอ๊ะ คนนั้นคนนี้เมื่อไหร่จะได้รับผลกรรมสักทีนะ งานของมันเองอยู่แล้ว เที่ยงตรงด้วยตัวมันเอง หน้าที่ของเราจริง ๆ ก็แค่ หันกลับมาดูแลกรรม คือการกระทำความคิดคำพูดของตัวเราเองนี่แหละ ให้มันดีที่สุดก็พอ
โห พอคิดแบบนี้แล้วใจมันเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องไปแบกเรื่องคนอื่น
ใช่เลยค่ะ พอวางภาระการตัดสินคนอื่นลงได้ ใจเราก็สบายขึ้นเยอะเลย
นั่นสิครับ และประเด็นสุดท้ายล่ะครับ เห็นว่ามี สาม ประเด็น
ประเด็นสุดท้ายนี่คือแบบเป็นหัวใจเลยค่ะ คือเรื่องพลังอันยิ่งใหญ่ของปัจจุบันกรรม
พลังของปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ข้อเขียนเขาย้ำชัดเจนเลยว่า แม้เราจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แล้ว แต่ปัจจุบันขณะนี้แหละ คือสิ่งที่เรามีอำนาจเต็มร้อยเลย ในการสร้างสรรค์อนาคตของเราเอง ผ่านคำคิด ผ่านคำพูด ผ่านการกระทำที่เราเลือกทำณตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย
อืม อันนี้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ในข้อเขียนมีเปรียบเทียบไว้ชัดมาก ว่าชีวิตเราเหมือนเรือลำหนึ่ง
เรือ
ค่ะ กรรมเก่าที่เราทำมาอาจจะเหมือนกระแสน้ำหรือลมที่พัดพาเรามาถึงจุดนี้
ครับ
แต่กรรมปัจจุบันคือความคิดคำพูด การกระทำในตอนนี้ มันคือหางเสือ คือเครื่องยนต์ที่อยู่ในมือเรา เราควบคุมได้ เราเลือกทิศทางได้เสมอ
โอ้โห เปรียบเทียบดีมากเลยครับ ทำให้เห็นภาพเลยว่า เราไม่ได้หมดหนทาง แต่เรากำหนดทิศทางได้
ใช่ค่ะ ความเข้าใจตรงนี้มันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นผู้ยอมจำนนต่อโชคชะตา มาเป็นคนที่กุมหางเสือชีวิตตัวเองได้
สุดยอดเลยครับ ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะนำหลักการพวกนี้มาใช้จริง ๆ จัง ๆ ให้ใจสงบก่อนนอนเลย ควรเริ่มยังไงดีครับ คอเขียนมีแนะนำไหมครับ
มีค่ะ มีแนะนำเป็นขั้นตอนง่าย ๆ เลย สาม ขั้นตอนทำตามได้เลยนะคะ
ดีเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
ขั้นแรกนะคะ คือทบทวนกุศลกรรมค่ะ ก่อนนอนเนี่ยลองใช้เวลาสักครู่ นึกถึงเรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เราได้ทำไปในวันนั้น
เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้เหรอครับ
ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะแค่ช่วยเพื่อนร่วมงานนิดหน่อย พูดให้กำลังใจใครสักคน หรือแค่มีใจเมตตาต่อสัตว์จรจัดข้างทาง อะไรก็ได้ การได้ระลึกถึงสิ่งดีๆ ที่ตัวเองทำเนี่ย มันจะสร้างความรู้สึกดีๆ ความอิ่มใจเบาๆ ขึ้นมาในใจเราได้ค่ะ
อ๋อ ดีจังครับ แค่นึกถึงเรื่องดีๆ ที่ทำไป
ใช่ค่ะ ขั้นที่สองคือการขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ค่ะ คือการยอมรับว่าในวันหนึ่งๆเนี่ย เราอาจจะเผลอไปทำอะไรให้ใครไม่สบายใจไปบ้าง อาจจะพูดไม่ดี คิดไม่ดี หรือทำอะไรกระทบกระทั่งไป ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ก็ลองตั้งจิตในใจขอขมาต่อคนที่เราอาจจะล่วงเกินไป
อืม ทำในใจก็ได้เนาะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือการให้อภัยตัวเองด้วยนะคะสำหรับเรื่องที่เราอาจจะทำผิดพลาดไปในวันนั้น เพื่อไม่ให้มีความรู้สึกผิดมันติดค้างอยู่ในใจข้ามคืนไป
การให้อภัยตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ ครับ บางทีเราก็โทษตัวเองซ้ำ
ใช่ค่ะชำระใจให้สะอาดก่อนนอน แล้วก็ขั้นสุดท้ายค่ะ คือการตั้งเจตนาดีสำหรับวันพรุ่งนี้
ๆ ตั้งเจตนาดี
ค่ะ ก่อนที่เราจะหลับไปจริงๆ ลองตั้งใจถึงสิ่งดีๆ ที่เราอยากจะพยายามทำในวันรุ่งขึ้นดู เช่น พรุ่งนี้จะพยายามมีสติให้มากขึ้น จะไม่หงุดหงิดง่าย หรือพรุ่งนี้จะพูดจากับคนในครอบครัวด้วยความเมตตามากขึ้น อะไรแบบนี้
เหมือนเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจรับวันใหม่ด้วยเรื่องดี
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราเตรียมดินดีๆ แล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆ ลงไปในใจเราก่อนจะพักผ่อนนะคะ
ๆ ครบ สาม ขั้นตอนแล้วนะครับ ทบทวนเรื่องดี ขออโหสิกรรม แล้วก็ตั้งใจทำดีต่อ
ค่ะพอทำครบ สาม ขั้นตอนนี้แล้วก็ให้ปล่อยวางทุกอย่างเลยค่ะ นอนหลับไปด้วยความรู้สึกที่ไว้วางใจในความเป็นธรรมของกฎแห่งกรรม วางใจว่าสิ่งดีๆ ที่เราทำไป หรือที่เราตั้งใจจะทำนั้น มันไม่สูญเปล่าแน่ๆ มันมีพลังของมันอยู่
ครับผมก็หวังว่าค่ำคืนนี้จะเป็นการพักผ่อนที่สงบอย่างแท้จริงสำหรับทุกท่านนะครับ โดยความเชื่อมั่นว่าเรานี่แหละ คือผู้ที่สามารถกำหนดทิศทางชีวิตที่ดีงามให้ตัวเองได้เสมอ ผ่านการกระทำในปัจจุบันของเรา และก่อนหลับตาลงคืนนี้ ลองถามตัวเองเบาๆดูนะครับว่า มีเมล็ดพันธุ์แห่งความดีอะไรบ้าง ที่เราตั้งใจจะหว่านเพาะเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ เพื่อสร้างความสุขความสงบให้มันเบ่งบานขึ้นในชีวิตของเราเอง ราตรีสวัสดิ์ครับ